สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมหลังจากฝนตกนะครับหลายวันมากนะครับผมก็ วันนี้นะพาทุกคนมาดูต้นยางนะครับผมอายุเก้าปีนะครับ ทางสวนนะครับใช้จุลินทรีย์นะครับ อี เอ็ม นะครับน้ำหมัก ผสมกับไตรโคโดมานะครับฉีดพ่นต้นยางนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้จะพามาดูต้นยาง หนึ่งพันหกร้อย นะครับที่ ตอนแรกนะครับตอนแรกเปิดกรีดนะครับอันนี้เปิดกรีดได้สามปีแล้วนะครับพอผมเปิดกรีดได้ปีแรกนะครับแล้วมันเกิดอาการ ตายนึ่งนะครับตายนึ่งหรือว่าเชื้อราลงนะครับผมผมก็เลย ทดลองเอา น้ำหมักนะครับน้ำหมักที่ผมผสมกับไตรโคเดอร์มานะครับฉีดพ่น ฉีดพ่น รักษานะครับคือทำ ลองนะครับทดลองทำดูนะครับผมผ่านมาสามปีนะครับผมผ่านมาสามปีนะครับปรากฏว่านะครับต้นมัน มัน ลอกเปลือกออกนะครับผมต้นนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับต้นมันเอ่อ มันสลัดเปลือกนะครับผมก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะที่ผมฉีด เชื้อไตรโคเดอร์มาหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะครับหรือว่าเป็นเพราะ พันยางหกร้อยนะครับผมอันนี้นะครับนี่นี่นี่ต้นนี้นะครับผม อันนี้คือคือกรีด มีดแรกนะครับมีดแรกตั้งแต่สามอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เจอฝนมาเรื่อยๆก็เลยไม่ได้ไม่ได้กรีดนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ปีที่แล้วนะครับผมอันนี้ปีนี้นะครับได้แค่นี้เองนะครับปีนี้ หน้าเกานะครับหน้าเกาหน้าเกาอยู่นี่นะครับหน้าเกา กรีดปุ๊บนะครับเป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราตรงนี้เลยนะครับนี่ เป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราทำให้ น้ำยางไม่ออกนะครับผมน้ำยางไม่ออกกรีดมาสามปีนะครับผมก็เลย อยากจะทดลองนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาผสมกับน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับก็เลยฉีดพ่นฉีดพ่น อาทิตย์ละครั้งมั่งเดือนละครั้งมั่งนะครับผมก็เลย พอมาปีที่สามนะครับ ปีที่สามนะครับปีนี้ ปีนี้ผมก็เลยเปิดกรีดตรงนี้ เปิดกรีดนะครับอันนี้น้ำยางมีดมีดหนึ่งนะครับ มีดหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้มีดหนึ่ง เปิดกรีดได้แค่นี้นะครับน้ำยางออกปกตินะครับออกปกติดีนะครับแล้วไอ้ตัวที่มันเคย เป็นเชื้อรานะครับตรงนี้ มันกระเทาะเปลือกออกนะครับดูดินี่ มันสลัดเปลือกออกนะครับนี่เห็นไหม นี่มัน มันสลัดเปลือกออกมันแตกเปลือกออกนะครับผมไม่รู้ว่าทางสวน พี่ๆเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมนะครับผม มันก็สลัดเปลือกออกนะครับตัวที่เป็นเชื้อรานะครับอันนี้ผมจำได้เลย เป็นเชื้อรานะครับตอน เปิดกรีดปีแรกนี่เป็นเชื้อราเลยนะครับผมเปิดกรีดได้แค่นี้เองนี่ ปุ๊บเป็นเชื้อราเลยนะครับ แล้วผมก็ใช้ น้ำหมัก อี เอ็ม นะครับแล้วก็ผสมกับเชื้อไตรโคเดอร์มาฉีดพ่น ฉีดพ่นตามลำต้นนะครับ ก็เลย มาปีที่สามนะครับก็แปลกใจนะครับก็เลยถ่ายให้ทุกคน ดูนะครับว่ามันสลัดเปลือกนะครับอันนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็เลยมาถ่ายเป็นความรู้นะครับ ความรู้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับเผื่อใครจะทำตามนะครับนี่ ผมว่าใช้ได้ผลนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับนี่ ก็ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ